น้ำท่วมใหญ่ในเจ้าพระยา การเผยแพร่ข้อมูลจาก GISTDA และข้อคิดเห็นที่แตกต่างกัน น้ำท่วมใหญ่ที่เจ้าพระยา การเผยแพร่ข้อมูลจาก GISTDA ยังคงเป็นหัวข้อร้อนในวันนี้ GISTDA สำนักงานพัฒนาธุรกรรมอวกาศและเทคโนโลยีสารสนเทศทางอวกาศ ได้เผยแพร่ภาพถ่ายล่าสุด จากดาวเทียม ซึ่งยืนยันว่าพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ตั้งแต่นนทบุรี ปทุมธานีและกรุงเทพมหานคร ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่รุนแรงตรงตามการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ แต่ที่น่าสนใจคือภาพเปรียบเทียบจากดาวเทียมแสดงให้เห็นว่าพื้นที่สีแดงและสีส้มที่เคยถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมกลายเป็นพื้นที่สีฟ้าหรือพื้นที่ที่น้ำท่วมจริงๆ ซึ่งรวมถึง ปทุมธานี เทศบาลเมืองปทุมธานีชีวรากใหญ่และชีวรากน้อย นนทบุรี อำเภอบางกรวยท่าน้ำนนท์เกาะเกร็ดตำบลบางสีเมือง และบางขนุน กรุงเทพ พื้นที่ฝั่งตะวันตกตอนบนและบางส่วนของเขตบางพลัด การเตือนและการเตรียมความพร้อม กรมชลประทานอาจจะต้องเพิ่มอัตราการระบายน้ำขึ้นเป็น 2,900 ลบม.วินาทีเพื่อรักษาระดับน้ำในเขื่อน แต่การกระทำดังกล่าวอาจส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างสูงขึ้น 20-30 เซนติเมตร และส่งผลกระทบต่อพื้นที่ริมฝั่งทั่วไป GISTDA ก็ได้เตือนผู้คนที่อาจจะได้รับผลกระทบว่าการระบายน้ำอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้มวลน้ำขยายเข้าสู่พื้นที่ชั้นในกรุงเทพมากขึ้น การรับมือกับสถานการณ์ หน่วยงานท้องถิ่นในพื้นที่เสี่ยงได้เร่งการติดตั้งแนวกระสอบทรายเสริม และเพิ่มเครื่องสูบน้ำ ประชาชนในชุมชนริมน้ำได้รับการแจ้งเตือนให้เคลื่อนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูง และเตรียมพร้อมต่อสถานการณ์น้ำท่วม สรุปผลกระทบใน 7 วัน พื้นที่ที่ประสบน้ำท่วมทั่วประเทศกว่า 2.39 ล้านไร่ จังหวัดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด พระนครศรีอยุธยา 442,519 ไร่ ผลกระทบต่อประชาชน บ้านเรือน 47,729 หลังและประชากร 704,610 คน ความเสียหายต่อเศรษฐกิจ พื้นที่นาข้าวที่เสียหาย 371,475 ไร่ ข้อคิดเห็นที่แตกต่างกัน การเผยแพร่ข้อมูลจาก GISTDA ได้รับการตอบรับอย่างกว้างขวาง เพราะมีประสิทธิภาพในการคาดการณ์และเตรียมความพร้อมต่อภัยพิบัติแต่บางส่วนของสาธารณชน ก็ยังมีความกังวลว่าการระบายน้ำอย่างต่อเนื่อง อาจส่งผลกระทบต่อพื้นที่ริมฝั่ง และการเพิ่มน้ำท่วมในกรุงเทพ คุณคิดว่าอย่างไร การระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาเป็นเรื่องจำเป็นในการควบคุมระดับน้ำ แต่มีความเสี่ยงในการส่งผลกระทบต่อพื้นที่ริมฝั่งคุณเห็นด้วยหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นของเรื่องนี้